และความสามัคคีของนักศึกษา กศน.อำเภอแม่สะเรียง ประจำปี 2562 ในวันนี้ โดยการคณะครู แขกผู้มีเกียรติ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ร่วม
ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น
ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น
ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬาด้วยจิตใจ ของนักกีฬาอันแท้จริง อย่างเต็มความสามารถ
อย่างเต็มความสามารถ
มีน้ำใจนักกีฬา
มีน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือสนับสนุนด้วยดีจากหน่วยงานดังนี้ น้ำดื่ม 4. ร้านเพื่อนนักเรียน 5. ร้านแม่สะเรียง
สีน้ำเงินตามคณะครูออกไปนะครับ สีส้มสีส้มยังอยู่หน้าประตูยิงยิงเข้าไปแล้วโอ้โห เสียดายที่เราซ้อมกัน3 เดือนเศษนะครับ